สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นคลิปที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยกันเพราะว่าขอกันมามากมายเลยเกี่ยวกับประวัติของอาวุธปืนกระบอกหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นปืนในตำนานปืนอมตะและเป็นปืนที่ถูกผลิตออกมาจำนวนมากที่สุดในโลกเป็นอาวุธที่ถ้าเกิดหลายคนเนี่ยนึกถึงคำว่าปืนเนี่ยนะครับผมจะเห็นภาพเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยเข้ามาในหัวเป็นกระบอกแรกเลยพูดมาขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็คงรู้กันแล้วนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึง Avtomat Kalashnikova หรือ AK นั่นเองนะครับไรเฟิลจู่โจมตระกูล AK ปืนที่ได้สมญานามว่าเป็นรถถังแห่งวงการปืนเพราะด้วยความที่มันอึดถึกทนสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมสภาพอากาศไม่ว่าจะตกโคลนตกน้ำตกทรายฝุ่นในรังเพลิงอะไรก็สามารถหยิบขึ้นมายิงต่อได้ด้วยระบบกลไกที่ถูกออกแบบมาด้วยความอัจฉริยะแต่เรียบง่ายทำให้อีกหนึ่งในข้อดีของมันเนี่ยนะครับผมคือความไม่ซับซ้อนต่อการสร้างออกแบบและผลิตมันออกมาบวกกับราคาที่ถูกแสนจะถูกทำให้ปืนตระกูล AK นี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีรุ่นที่แยกย่อยออกมาเนี่ยจำนวนหลายร้อยรุ่นจากหลากหลายชาติที่ได้ซื้อ license นะครับผมหรือเอา AK เนี่ยเป็นต้นแบบในการพัฒนาไรเฟิลจู่โจมปืนเล็กยาวของตัวเองขึ้นมาจนมันเนี่ยนะครับผมกลายมาเป็น iconic กลายมาเป็นหน้าตาและเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับกองกำลังติดอาวุธต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกองกำลังปลดแอกต่างๆกองกำลังชนกลุ่มน้อยหรือแม้กระทั่งกลุ่มก่อการร้ายและโจรสลัดจนทำให้มันเนี่ยถูกตราหน้ากลายมาเป็นปืนฝั่งผู้ร้ายเลยซึ่งถ้าจะพูดกันถึงที่มาของตระกูลปืน AK ปืนในตำนานรุ่นนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูที่บรรพบุรุษต้นตระกูลของมันนั่นก็คือ AK-47 และประวัติที่มาของมันปืนตระกูล AK เนี่ยนะครับผมก็เป็นตระกูลปืนที่ได้ออกแบบมามีอายุยาวนานมากๆแต่ก็ยังได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนะครับผมและทำให้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีปืนตระกูล AK หลายรุ่นนะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบ modernize หรือว่าให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น AK-12 หรือ AK-203 ที่ก็เพิ่งถูกออกแบบและใช้งานโดยกองทัพรัสเซียเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่กลไกพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงไว้นะครับผมถึงกลิ่นอายของความเรียบง่ายของต้นตระกูลต้นแบบรุ่นแรกของมันนั่นก็คือ AK-47 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะดูที่มาของตระกูล AK เนี่ยเราก็สามารถย้อนกลับไปดูนะครับผมเริ่มต้นที่เจ้า AK-47 นี่แหละย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงก่อนจบสงครามโลกครั้งที่2ในตอนนั้นเนี่ยอาวุธประจำกายของทหารราบโซเวียตเนี่ยก็คือปืนไรเฟิลระบบลูกเลื่อนโมซินนากองซึ่งก็เป็นปืนเล็กยาวนะครับผมที่มีอายุเก่าแก่มากใช้งานมานานแล้วแต่พอสงครามมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยกองทัพอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็เริ่มมีการ adopt มีการนำปืนที่ใช้เทคโนโลยีใหม่กว่าเข้ามาใช้นั่นก็คือเทคโนโลยี self loading หรือการป้อนลูกแบบอัตโนมัติทำให้เกิดเป็นปืนระบบกึ่งอัตโนมัติขึ้นมาอย่างฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็มี M1 Garand และฝั่งของเยอรมนีเนี่ยนะครับผมก็มี G43 หรือว่า Gewehr 43 นั่นเองทำให้ทางกองทัพโซเวียตเนี่ยก็อยากจะได้นะครับผมไรเฟิลที่สามารถยิงแบบกึ่งอัตโนมัติได้บ้างเลยได้เริ่มทำการวิจัยของตัวเองขึ้นมาบ้างทำให้เริ่มมีการพัฒนาปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติกระบอกแรกขึ้นมานั่นก็คือปืนตระกูล SVT แต่ในปี 1941 เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือการยกทัพบุกโซเวียตจากทางฝั่งของนาซีเยอรมนีทำให้โรงงานที่ผลิตปืน SVT จำนวนมากเนี่ยถูกทำลายลงไปทำให้ไม่สามารถผลิตออกมาในวงกว้างเพื่อเอามาทดแทนปืนกระบอกเก่าอย่างโมซินนากองได้ทำให้กองทัพแดงเนี่ยนะครับผมก็ยังต้องคงทนใช้งานปืนระบบลูกเลื่อนเก่าๆแบบนั้นไปก่อนจนกระทั่งในปี 1945 ช่วงกำลังจะจบสงครามเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสงครามกำลังได้เปรียบในฝั่งของโซเวียตแล้วก็ยึดพื้นที่คืนจากฝั่งเยอรมนีมาได้เป็นจำนวนมากแผนในการกลับมาพัฒนาปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติเนี่ยเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการออกแบบปืนกึ่งอัตโนมัติรุ่นใหม่ขึ้นมาที่ใช้กระสุนขนาดใหม่ปืน SKS นะครับผมก็ได้ถูกเริ่มเข้ามาประจำการในกองทัพโซเวียตเพื่อจะทดแทนปืนระบบลูกเลื่อนรุ่นเก่าโดยที่ SKS กระบอกนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับกระสุนรุ่นใหม่ขนาด 7.62 คูณ 39 หรือรุ่น M43 ซึ่งถ้าเกิดคอปืนเนี่ยได้ยินก็จะรู้เลยว่าอ้าวนี่มันกระสุนขนาดเดียวกับ AK นี่นะในขณะเดียวกันที่ SKS ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแผนดั้งเดิมของมันเนี่ยนะครับผมคือเอามาประจำการสำหรับ Rifleman หรือว่าพลปืนเล็กยาวในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็ต้องการหาปืนกระบอกใหม่นะครับผมเพื่อมาเป็นปืนประจำกายของ Submachine Gunner หรือทหารที่ใช้ปืนกลมือซึ่งในตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน PPSH 41 ที่ใช้กระสุนขนาดปืนพกบวกกับในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมได้มีตัวอย่างปืนกระบอกหนึ่งที่เรียกได้ว่าจะกลายมาเป็นต้นแบบของ AK-47 ในอนาคตนั่นก็คือปืน Sturmgewehr 44 หรือ STG 44 ของทางฝั่งเยอรมนีที่สร้างความประทับใจให้กับทหารโซเวียตเป็นอย่างมากเลยนะครับด้วยการที่มันเป็นปืนแบบ Select Fire นะครับผมสามารถเลือกยิงได้ทั้งในระบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติด้วยอำนาจการทำลายล้างของกระสุนที่เป็นกระสุนขนาดของปืนไรเฟิลย่อขนาดลงมานั่นก็คือ 7.92 คูณ 33 Kurz นะครับและบวกกับอีกข้อนึงอย่างที่เราได้บอกไปว่าทางโซเวียตเนี่ยได้สร้างกระสุนนะครับผมชนิดใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้กับ SKS นั่นก็คือ 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเพื่อระบบโลจิสติกระบบการขนส่งที่มันง่ายลดความซับซ้อนและยุ่งยากลงเขาเลยต้องการนะครับผมที่จะให้ไอ้ปืนกระบอกใหม่ที่จะเอามาทดแทน PPSH เนี่ยใช้กระสุนขนาดเดียวกันกับ SKS ด้วยเพราะฉะนั้นสรุปว่าโจทย์ของการสร้างไอ้ปืนใหม่นี้ขึ้นมาเนี่ยอันหนึ่งเลยต้องสามารถยิงกลได้เอามาทดแทนการใช้งาน PPSH แต่ก็ต้องสามารถใช้งานในระบบ semi-automatic ยิงเป้าหมายที่อยู่ระยะไกลได้อย่างแม่นยำ 2. ต้องเป็นอาวุธปืนที่ใช้งานกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร 3. ต้องเป็นปืนที่บรรจุลูกด้วยซองกระสุนหรือแมกกาซีนเพื่อความสะดวกรวดเร็วและ 4 อันนี้เนี่ยคือโจทย์หลักที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือมันต้องสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมสภาพอากาศไม่ว่าจะตกน้ำตกโคลนลุยไฟ ลงฝุ่นลงทราย สภาพอากาศหนาวอากาศร้อน ต้องใช้งานยิงได้ทั้ง 2 ระบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติในทุกสภาพแวดล้อม และ criteria อื่นๆอีกมากมายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นระยะหวังผล กลุ่มกระสุน น้ำหนักของปืน Rate of Fire เมื่อได้โจทย์เหล่านี้มาเนี่ยทางคณะกรรมการสรรพาวุธของสหภาพโซเวียต ก็ได้จัดการประกวดแข่งขันออกแบบปืนกระบอกใหม่นี้ขึ้นมาในปี 1946 และจุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่โลกทั้งใบจะได้รู้จักกับบุรุษในตำนานผู้ที่เป็นเจ้าของชื่อของอาวุธปืนออฟโตมัตคาลัชนิคอฟกระบอกนี้ เขาคนนี้เนี่ยคือนักออกแบบปืนเล็กยาว วิศวกรทหาร แห่งกองทัพแดง ที่มีนามว่ามิเคลคาลัชนิคอฟ เขาได้ทำการออกแบบนะครับผมปืน AK รุ่นต้นแบบเพื่อมาเข้าประกวดในการแข่งขันนี้ด้วย และเสริมเพิ่มเติมความรู้ทั่วไป ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยพยายามที่จะออกแบบปืนขึ้นมา เพื่อแข่งในการสร้างปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ แต่ก็แพ้กับ SKS ของซิโมนอฟ แต่รอบนี้เนี่ยผลมันจะไม่เป็นเหมือนเดิม เขาเนี่ยได้ส่งต้นแบบ AK รุ่น AK1 และ AK2 และก็ได้ผ่านการประกวดในรอบแรกไปได้ จนปืน prototype พวกนี้นะครับผมได้รับชื่อรหัสว่าเป็น AK46 และในภายหลังเนี่ยก็ได้มีการดัดแปลงเพิ่มเติม แก้ไขข้อเสียและระบบต่างๆทำให้ปืนเนี่ยมีเสถียรภาพเพิ่มขึ้น จนในปลายปี 1947 รุ่นต้นแบบกระบอกแรกของ AK47 ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับการทดสอบครั้งแรกโดยกองทัพบกเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นในต้นปี 1948 ในเวลาอันสั้นเนี่ยมันก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ยอมรับของเหล่าบรรดาทหารที่ได้ทดลองใช้มัน โดยที่ทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเชื่อถือได้มันไว้วางใจได้ ไม่ต้องกลัวขัดลำไม่ต้องกลัวปืน jamming เลย พวกเขากล้าที่จะฝากชีวิตไว้กับมันทำให้ในปี 1949 เนี่ยในที่สุดทางกองทัพโซเวียตก็ได้นำเจ้า AK-47 นี้เนี่ยมาประจำการ ในชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือ 7.62 มิลลิเมตรคาลัชนิคอฟไรเฟิลหรือชื่อเล่นของมันคือออฟโตมัตคาลัชนิคอฟที่แปลว่าปืนอัตโนมัติของคาลัชนิคอฟโดยที่เลข 47 เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่มาจากการผลิตครั้งแรกของมัน และด้วยเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเนี่ยจากเดิมที่ AK เนี่ยนะครับผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอามาแทนที่ปืนกลมือของเหล่าบรรดาผู้บังคับหน่วยต่างๆ มันก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ใช้งานโดยไรเฟิลแมนหรือทหารราบทั่วๆไป จนสุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถเอาชนะคู่แข่งของมันอย่าง SKS ลงไปได้ พอเรื่องความแม่นยำก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน แต่ในจุดอื่นๆเนี่ยมันดีกว่าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงในระบบออโต้ความคล่องตัวของรูปทรงมัน และการบรรจุกระสุน SKS เนี่ยต้องบรรจุกระสุนแบบตับนะครับผมหรือแบบคลิปใส่ทางช่องคัดปลอก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย AK สามารถเปลี่ยนแมกกาซีน 30 นัดได้ด้วยความรวดเร็ว ด้วยความที่มันสามารถแทนที่ได้ในทุกบทบาทเนี่ย AK เลยถูกเลือกนำมาประจำการแทน SKS และก็กลายมาเป็นต้นตระกูลของไรเฟิลปืนเล็กยาวของทางกองทัพแดงจนปัจจุบันเป็นรัสเซีย และอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลย ทีนี้ด้วยความที่ AK เนี่ยนะครับผมอย่างที่เราบอกไปว่ามันเป็นตระกูลปืนที่มีอายุการใช้งานที่นานถูกไหมแน่นอนว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ต้องมีการดัดแปลงมีการอัปเกรดมีการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยแล้วมันก็มีอยู่หลายรุ่นมากๆเลยเราคงเอามาเล่าได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะพูดกันถึงสเปคของมันเนี่ยผมจะขออนุญาตนะยกมาเป็นกระบอกเดียวเลยแล้วกันนั่นก็คือตัวของ AK-47 ตัวต้นตระกูลมันเพื่อมาเป็นฐานสำหรับการให้รายละเอียดสำหรับปืนกระบอกนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมเป็นรุ่นที่น่าสนใจนอกจากนี้ไปแต่เราเกาะอยู่ที่ AK-47 กันก่อนเริ่มต้นกันที่ความยาวของตัวปืนทั้งกระบอกอยู่ที่ 880 มิลลิเมตรความยาวลำกล้องอยู่ที่ 415 มิลลิเมตรน้ำหนักโดยรวมแบบที่ไม่ใส่แมกกาซีนเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 3.47 กิโลกรัมใช้กระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรระบบการทำงานเป็นระบบแรงดันแก๊สและลูกเลื่อนหมุนตัวอัตราความเร็วในการยิงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 นัดต่อ 1 นาทีความเร็วปากกระบอกอยู่ที่ประมาณ 2,350 ฟุตต่อวิระยะหวังผลเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 350 เมตรหรือ 380 หลาระบบป้อนกระสุนแบบแมกกาซีนซึ่งก็มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยนะครับผมตั้งแต่ 5 นัดไปจนถึง 40 นัดแบบที่เป็นซองกระสุนและแมกกาซีนแบบจานก็สามารถจุได้มากถึง 100 นัดเลยศูนย์เปิดสามารถปรับได้ 100-800 เมตรจากการทดสอบเนี่ยนะครับผมกลุ่มกระสุนจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นิ้วในระยะ 100 หลาทีนี้เรามาดู variant นะครับผมหรือรุ่นอื่นๆของปืนตระกูล AK กันซึ่งผมจะยกขึ้นมาเป็นรุ่นที่มันมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วกันเริ่มต้นกันด้วย AKM เลย AKM เนี่ยนะครับผมเรียกได้เป็นรุ่นที่มีความใกล้เคียงกับ AK-47 มากที่สุดเพราะถ้ามองกันที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ยมันเหมือนกันแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับผมลืมบอกไปว่า AK-47 เนี่ยมันอาจจะถูกเรียกว่า AK Type 1 ก็ได้เพราะเรียกว่ามันเป็นต้นตระกูลของ AK นะครับผมเป็น Type แรกส่วนในตัวของ AKM นั้นเนี่ยมันคือ AK Type 4 มันก็คือการเอา AK-47 มาอัปเกรดปรับแต่งชิ้นส่วนภายในเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและทำให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นและจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือตัว receiver นะครับผมหรือโครงปืนของมันเนี่ยจากเดิมเนี่ยนะครับผม AK-47 เนี่ยจะเป็นโครงปืนแบบที่ถูกกลึงมาแต่สำหรับ AKM เนี่ยมันจะเป็นโครงปืนเหล็กสแตมป์นะครับผมก็คือการขึ้นรูปด้วยการพับมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตของมันเนี่ยจะง่ายขึ้นมีต้นทุนที่ถูกขึ้นและทำได้เร็วขึ้นทำให้มันเป็นปืน AK ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากประเทศพันธมิตรของโซเวียตในตอนนั้นเช่นพวกประเทศ Eastern Bloc ต่างๆหรืออย่างประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาจนเรียกได้ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นสินค้าส่งออกอันดับ top ของโซเวียตเช่นเดียวกันและนอกจากที่โซเวียตจะผลิตขายเองแล้วเนี่ยก็ยังขายนะครับผมสิทธิบัตรหรือว่า license ในการผลิตเนี่ยให้กับประเทศต่างๆด้วยยกตัวอย่างเช่นจีนเนี่ยนะครับผมก็ซื้อสิทธิบัตรการผลิต AKM ไปสร้างเป็น Type 56 ของตัวเองแล้วก็ผลิตมันออกมาในจำนวนมหาศาลไม่แพ้กับทางโซเวียตเลยต่อมาใหม่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นตระกูลของ AK-74 จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ AK-74 นี้เนี่ยนะครับผมคือการใช้กระสุนขนาดเล็กลงอย่าง 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตร จุดประสงค์เนี่ยเพื่อลดแรง recoil ของลูกและเพิ่มความแม่นยำในการยิงด้วยระบบ automatic นั่นเอง และในตระกูล 74 เนี่ยนะครับผมก็ยังมี AKS 74U ซึ่งถ้ามีตัวอักษร U มาเนี่ยก็ให้รู้ได้เลยว่ามันเป็น AK จิ๋วนะครับผมที่ถูกย่อส่วนลดขนาดลำกล้อง ส่วน S ในคำว่า AKS เนี่ยจะเป็นรหัสของตัวที่เป็น AK พานท้ายพับได้ ไม่ว่าจะเป็น AKS AKMS AK74S หรืออะไรก็ตามที่มี S เนี่ยก็คือพับพานท้ายได้นั่นเอง และ AK ในกลุ่มต่อมาเนี่ยจะเป็น AK ที่จัดว่าเป็น AK ในกลุ่มทันสมัย ยกตัวอย่างเช่น AK 101 ไปจนถึง AK 105 แล้วก็บรรดา AK12 AK15 AK19 AK201 AK203 โอ้โห คือมันมีเยอะมากเลยนะครับ ผมจะพูดถึงรุ่นที่น่าสนใจบางรุ่นแล้วกัน อย่าง AK101 เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าใช้ลูกกระสุนนะครับผมขนาด 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรนาโต้เป็นปืนที่ออกแบบมาให้ใช้กระสุนของฝั่งศัตรู เช่นเดียวกับ AK102 AK108 และ AK19 แล้วก็มีบางกระบอกที่กลับมาใช้กระสุนแบบคลาสสิกนั่นก็คือ M43 นะครับผมหรือขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร อย่าง AK103 AK104 AK109 และ AK15 ส่วนของ detail อื่นๆเนี่ยนะครับผมโอ้โหมันก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักความยาวปากกระบอกหรือว่าความเร็วปลายลำกล้องอะไรแบบนี้เนี่ยก็ลองไปหากันดูเองนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็ใครสงสัย detail ของรุ่นไหนเนี่ยก็ไปดูกันได้เองเลยซึ่ง AK เนี่ยนอกจากจะเป็นต้นแบบของตระกูลปืนเล็กยาวแล้วเนี่ยก็ยังถูกนำมาใช้นะครับผมต่อยอดดัดแปลงเป็นปืน light machine gun หรือว่าปืนกลเบาด้วยยกตัวอย่างเช่นปืน RPK หรือ RPK 74 ที่ใช้ลูกขนาด 5.45 เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมในต้นแบบดั้งเดิมของ AK47 หรืออย่างลูกซองเองเนี่ยก็มีนั่นคือลูกซองตระกูลไซก้าก็จะเป็นลูกซองที่มีรูปทรงคล้ายๆกับ AK นะครับผมในบ้านเราเนี่ยก็มีขายอยู่ถ้าเกิดใครที่เล่นปืนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นหรือคุ้นหน้าคุ้นตากันดีซึ่งถ้าพูดกันถึงการใช้งานของ AK เนี่ยนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเอาอย่างนี้เลยดีกว่าปืนตระกูล AK เนี่ยนะครับผมได้ถูกใช้ในแทบจะเกือบทุกศึกสมรภูมิที่เกิดขึ้นบนโลกหลังจากช่วงปี 1950 เลยเรียกได้ว่า AK เนี่ยเป็นปืนที่ไม่เลือกฝ่ายจริงๆเพราะอย่างบางกรณีเนี่ยเป็นสงครามกลางเมืองหรือสงครามภายในที่เกิดขึ้นในรัฐเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะเห็นกองทัพที่ปะทะกันเนี่ยใช้ AK ทั้งคู่หรืออย่างในช่วงสงคราม Sino-Vietnamese War ที่เป็นการต่อสู้กันระหว่างจีนและเวียดนามเนี่ยนะครับเวียดนามเนี่ยก็ได้ใช้ปืน AK ที่หลักๆเนี่ยถูกส่งมาจากโซเวียตเพื่อต่อสู้กับกองทัพจีนที่ก็ใช้ AK ของตัวเองอย่าง Type 56 ก็เรียกว่าเป็นปืนที่เกลื่อนกลาดสมรภูมิมากที่สุดนะครับผมอย่างในปัจจุบันนี้เองเนี่ยในสงครามยูเครนเนี่ยทหารยูเครนจำนวนมากเลยก็ยังใช้ AK ทั้งเก่าและใหม่อยู่ต่อสู้กับทหารรัสเซียที่ก็ใช้ AK เป็นอาวุธหลักอยู่แล้วจึงไม่แปลกเลยที่มันจะเป็นปืนที่ถูกผลิตและมีอยู่มากที่สุดบนโลกใบนี้ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวนี้เกี่ยวกับปืน AK-47 และตระกูลของมันนั่นเอง ชอบใจกันไหมครับทุกคนถ้าชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับคลิปนี้หน่อยนะครับและในตอนนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอแจ้งข่าวอย่างหนึ่งว่ากลุ่ม Facebook ของเราเนี่ยปลิวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังอยากติดตามข่าวสาร หรือข้อมูลต่างๆผ่านทาง Facebook เนี่ยก็สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook History World ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับในวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำคลิปเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ M16 และ AK กันดีกว่าผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบในคลิปนี้ว่าพวกคุณเนี่ยคิดว่าตระกูล AR หรือตระกูล AK อะไรจะดีกว่ากันเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมาว่ากันนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ